สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาชิม ปั้นจิ้มนึ่งนะครับผม ทานกับน้ำจิ้มเนาะ มาชมกันนะครับไม่ได้ทำวิธีทำให้ชมนะครับ นี่หนึ่งเสร็จแล้วครับ เป็นหมูนะครับผสมด้วย กระเทียมสับ หอมแดงสับนะครับซอยนะครับผม ปรุงด้วยเกลือผงรส พริกไทยป่นนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันเนาะแล้วก็ปั้นเป็น เป็นเป็นปั้นๆนะครับผมนะเราไปนึ่งนะครับผมนะ ทานกับผักสดนะครับผม มีใบโหระพา ผักชีฝรั่ง ผักกาดขาวครับแล้วก็ทานน้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับผม นะครับ เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเนาะเป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ มะขามเปียก จะเน้นเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะครับผมนะ หวานเล็กน้อยนะครับผม ทานคู่ด้วยกันนะคล้ายๆเมี่ยงนะครับผม ปั้นจิ้มครับแซ่บๆกันเลยครับผม ทานคู่กับผักนะครับทาน เป็นออเดิร์ฟเฉยๆก็ได้ทำทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับ ท่านใดสนใจอยากลองทำทานเชิญครับผม รสชาติก็ปรุงตามใจชอบนะครับ ในส่วนของเครื่องน้ำยำราดนะครับผม มาครับท่านครับผมทานด้วยกันครับ เป็น กับข้าวบ้านๆนะครับผมนะปั้นจิ้มหมูปั้นจิ้มนะครับผม นึ่งร้อนๆเลยนะครับผมนะ เลยมา นำเสนอให้เพื่อนๆชมนะครับท่านนึกอยากทานเนาะ ปั้นจิ้มหมูนึ่งนะครับผมนะ อร่อยๆเลยครับผมมาครับทานกันครับ เชิญชวนทุกท่านครับมาทานกันครับผม ท่านไหนนึกอยากลองทำทานลองดูนะครับผม ปรุงเครื่อง ไม่ต้องเยอะนะครับ ปั้นเสร็จแล้วก็นึ่งเลยนะครับผมเนาะ นึ่งเสร็จก็ทานกับผักสด ได้เลยนะครับผมนะ รสชาติอร่อยแน่นอนครับผม เชิญชวนทุกท่านครับ มาครับท่านครับผมทานด้วยกันครับ อร่อยอร่อยเลยครับผมนะ อยากให้ทุกท่านได้ลองชิมเนาะนะครับผมนะ ยิ่งทำเสร็จใหม่ๆก็อร่อยแน่นอนครับผม ร้อนแน่นอนครับทานกับผักสดครับผม มาครับทุกท่านครับผมทานด้วยกันครับอร่อยอร่อยครับผมครับ หมูปั้นจิ้มนะครับผม อร่อยอร่อยเลยครับผมคลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ